สวัสดีครับบารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่ทวดครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ องค์นี้เป็นเป็นพระรอดครับ พระรอด พิมพ์ พิมพ์พระรอดครับ พระรอดต้อครับ เขาเรียกพระรอดต้อครับ พระรอดมันมีอยู่สองพิมพ์ครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์รอดต้อกับรอด ธรรมดาครับ พระรอดธรรมดาจะหน้าไม่งุ้มงำอย่างนี้นะครับ งุ้มอย่างนี้นะครับ นี่รอดต้อเขาถึงเขาหน้าท่านงุ้มอย่างนี้เขาจึงเรียกว่ารอดต้อครับ นี่ครับ พระรอดต้อครับ ดูดีๆครับ โหนกตรงนี้สำคัญนะครับ ในตาท่านจะเบ้าตาท่านจะลึกทุกองค์นะครับ หลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนี่ลึกนะครับ ไม่มีเม็ดตาแบบของขวางยาวๆนะครับ ไม่ใช่หูตากระพริบนะครับ อันนี้จะเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นหล่อแบบ กดพิมพ์แบบโบราณครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับ ก็เกือบเจ็ดสิบปีแล้วครับ หกสิบแปดปีแล้วครับ ครับ นี่รอดต่อครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยใช่ กดไลค์กดใจให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับรอดต้อครับ ว่านเก้าเจ็ดครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับ พิมพ์รอดต้อครับ นี่ครับว่านสมัยก่อนเป็นเนื้อว่านครับ ท่าน สังเกตดูได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดมดูนะครับ มีกลิ่นหอมๆเหมือนมันสมุนไพรครับ กลิ่นหอมๆครับ ไม่แรงนะครับ ถ้าแรงก็ระวังแล้วครับ ดูดีๆครับ นี่รอดต้อครับ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอครับ ไม่ค่อยเจอครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไรยังยังพอเจอเยอะครับ นี่ครับ ดูครับพิมพ์พระรอดต้อครับ หน้างุ้มๆหน่อยครับ เน้มๆปากด้วยนะ ท่านดูให้ดีๆครับ ท่านดูให้ดีๆครับ เป็นเนื้อว่านเก้าเจ็ดครับ อันนี้ของแท้ครับ ผมยืนยันครับ พระพวกนี้จะอยู่ในซองพลาสติกสีดำนะครับ ถุง แบบยางหุ้มเบาะโบราณนะครับ เขาซีลด้วยไฟนะ สีน้ำตาลแก่ๆเข้มๆดำๆเนี่ยมันสีมันองค์คล้ายๆองค์อย่างเงี้ยจะจางกว่านี้หน่อย นี่ฮะ อยู่ในถุงเขาเขียนกระดาษสา ยาวสี่เซนครับ กว้างหนึ่งเซนครับ เขียนไว้เลยครับ พระรอดต้อ รอดใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนไว้หมดนะครับ นั่นแหละคือความ คือเป็นของแท้ที่ไทยผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์ทิมครับ ผมยืนยันนะครับ ผมเล่นมาตั้งหลายสิบปีแล้วครับ ผมสะสมพระเนี่ยมาเกินกว่าห้าสิบปีแล้วครับ แต่ไม่ค่อยได้แสดงตัวออกมาในสื่อนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ต้องออกมาแล้วครับ ออกมาให้แบ่งปันความรู้สู่สาธารณะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ครับ อย่าให้คนบุคคลใดคนหนึ่งมาครอบงำพวกเราครับ ต้องใช้สติและปัญญาในการรับชมนะครับ และรับฟังและพิจารณาไปด้วยกันว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ครับ เรามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ แห้งไหมครับ มีลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือด้วยครับ มีพอไม่เห็นครับ เห็นเป็นลางๆครับ ครับ จุดสำคัญที่สุดคือพระเนื้อว่านเก้าเจ็ดนี่ ตามที่ผมพบปะเจอมานะ เล่นมาหลายสิบปี สะสมมาทุกองค์จะต้องมีแร่ดำครับ นี่ครับ องค์นี้สวยนะครับ อยู่ในเกณฑ์สวยนะครับ รอดต้อครับ นี่ครับ แร่ดำต่างๆพวกนี้ ถ้าไม่มีคุณคิดเอาเองนะครับ ต้องพิจารณาเองครับ จะไม่พูดเรื่องอื่นแล้วครับ พิจารณาว่าใช่หรือไม่ เนื้อมันใช่ไหม ท่านดูครับ พิจารณาครับ พิจารณาด้วยสติและปัญญาของท่านเองครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ สิ่งที่ผมพูดนี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน ท่านพิจารณาด้วยครับ นี่ครับ ลายนิ้วมือครับ ความแห้งแห้งไหมครับ ความแห้งนะครับ พระเกือบเจ็ดสิบปีนะครับ ความแห้งเขามีนะครับ ดูดีๆครับ คราบน้ำว่านก็ติดอยู่ตามซอกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับ ขาวๆนี่ไม่ใช่คราบลาเท็กซ์นะครับ ไม่ใช่คราบโปคราบแต่งนะครับ เป็นคราบน้ำว่านที่พระหมาดๆเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ แล้วเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ขึ้นมา เขายังไม่แห้งครับ ตอนเอาขึ้นมายังหมาดๆอยู่ครับ พอเอาขึ้นมาแล้วมันก็เป็นปฏิกิริยาเช่นนี้แหละครับ เกิดปฏิกิริยาครับ ผุดมาจากในเนื้อนะครับ ดูดีๆครับ ดูดีๆพิจารณาด้วยดีครับ มีรอดต่อครับองค์นี้ เป็นพระสวยนะครับ องค์นี้ ถือว่าสวยแล้วครับ เป็นเนื้อว่านครับ เนื้อว่านมันจะมีรอยยุบย่นย่อนะครับ จะไม่ตึงครับ จะไม่เหมือนบล็อกแบบทองเหลืองครับ ต้องดูดีๆครับ พิจารณาครับ รอยปิ้นรอยอะไรต่างๆนี่ครับ ดูดีๆครับ ตะเข็บข้างครับ มาดูนะครับด้านข้างครับ มีตะเข็บครับ นี่ครับคราบน้ำว่านเขาอยู่ในเนื้อนะครับ นี่ครับคราบน้ำว่านครับ เนี่ย สีขาวๆนี่พระธาตุน้ำว่านครับ บางองค์ขาวพูนเลยครับขาวเต็มองค์ก็มีครับลาย เหมือนลายเสือนะครับ แต่ต้องดูดีๆครับว่าใช่หรือไม่ นี่ครับตะเข็บข้างที่กดลงแม่พิมพ์ครับเห็นไหมครับนี่ครับตะเข็บครับ กดลงแม่พิมพ์พระทุกองค์หลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนี่ต้องหนานะครับ ต้องหนาครับ หนาแล้วเป็นนูนมีรอยกดรอยกดรอยดันนะครับมีรอยกดครับ ครับเรียบๆตึงๆระวังนะครับต้องมีค่าเม็ดแร่เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ มาดูด้านล่างครับ นี่ครับด้านล่างครับ นี่ครับ ตะเข็บวงนี้เห็นน้อยนะครับ เอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ไม้เป็นแบนครับไม้การทูบเหรอครับ มีอันแบนอันเหลี่ยมก็มีครับ เอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับนี่ครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ผมก็แสดงคร่าวๆนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับเฉลียงเล็กน้อยครับ เฉลียงเล็กน้อยครับแล้วเสียบลงไปเอาประคองขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ประคองขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ เป็นอย่างนี้ทุกองค์ครับ เส้นรอยแทงเนี่ยจะต้องอยู่ในระหว่างตะเข็บนะครับ ดูดีๆครับปิ้นเหมือนตูดไก่เลยครับนี่ครับปิ้นเนื้อปิ้นออกมานี่ครับ เนื้อปิ้นออกมานะครับ เดี๋ยวดึงไม้ออกเวลาขึ้นมาเสียบแล้วดึงไม้ออกครับ แล้วผึ่งให้แห้งครับแล้วจึงใส่ซองครับ ซองนั้นเป็นซองกระดาษ เป็นซอง พลาสติกหุ้มเบาะครับสมัยโบราณครับบางๆครับ บางๆครับ เราออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆครับมีกระดาษสาหนึ่งแผ่นครับ สี่เซน กว้างหนึ่งเซนครับ พิจารณาแล้ว สังเกตดีๆครับท่านจะได้พระแท้ครับ นี่ครับ พระรอดต้อนี่ไม่ใช่หาง่ายนะครับ ไม่ค่อยเจอครับผมเจอองค์สวยๆไม่มีน้อยๆนะครับบางองค์จะ ไม่สวยอย่างนี้ครับแต่มันมีความแท้เราก็ใช้ความพุทธคุณครับ ผมยืนยันครับพระเนี่ยรุ่นนี้ ได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์ทิม พระครูวิสัยโสพลแน่นอนครับ ถ้าเราใช้พุทธคุณ ราคายังมีอยู่ในตลาดนะครับมันหลงครับ คนขายเนี่ย คนแก่บางคนเฒ่าบางคนเนี่ย เอาไปตลาดเขาบอกว่าไม่แท้ครับ เขาก็รั่วแล้วครับตั้งแต่ที่เขาเก็บมาตั้งหลายสิบปี เขาก็มาวางขายครับ องค์ละห้าร้อยองค์ละพันยังมีปัญญาหาซื้ออยู่นะครับยังพอมีในตลาดหลงเหลืออยู่นะครับ เม็ดตาของท่านเนี่ย ตาท่านจะเบ้าตาท่านจะลึกนะครับทุกองค์ครับ เบ้าตานี่คุณสังเกตดูเลยนะครับ เบ้าตานี่จะลึกนะครับ ที่ผมอธิบายเนี่ย พวกที่ว่าบอกมีหูตากระพริบระวังละครับ ระวังครับ ระวังครับ ใช้สตินะ ปัญญาในการรับชมและรับฟัง พิจารณาอย่างดีๆละเอียดถี่ถ้วน ท่านจะได้พระแท้ครับ ครับ นี่เนื้อว่านเก้าเจ็ดครับ เนื้อว่านเก้าเจ็ดมันถูกเพราะอะไร เพราะพระมันเยอะครับ พระมันเยอะ ทำราคาไม่ได้ครับ ปั่นราคาไม่ได้ครับ ต้องตีกรอบให้แคบลงครับ ตีกรอบแคบลงแล้วก็มาปั่นราคากันครับ แล้วก็ทำเองขึ้นมาครับ แล้วแต่ใครจะทำครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มเขาเนี่ยครับ ไม่อยู่ในตลาดอย่างอย่างเก้าเจ็ดรุ่นนี้นะครับ อยู่ในตลาดนี่มันเยอะครับ คนเขาไปเอามาจากวัดมาจากบูชามาจากวัดเยอะแยะเลยครับ มีข้าราชการพลเรือนคนหนึ่ง เป็นคนทางใต้ครับ เขามาถามผมนะครับ พระสององค์ ให้ผมหนึ่งองค์ ถ้าดูแท้ ผมบอกไม่ต้องดูแล้วครับ เห็นตั้งแต่ไกลๆในซองพลาสติกนั้นผมก็ว่าเป็นแท้แล้ว ผมยืนยันครับ ท่านบอกเอาไปตลาดเขาบอกไม่แท้ แล้วพระนี่คุณเอามาจากไหนครับ แต่คุณพ่อเก็บเอาไว้ คุณพ่อเก็บเอาไว้ คุณพ่อท่านก็เจ็ดแปดสิบมาแล้วบอกเจ็ดแปดสิบเนี่ยคุณยังไม่เชื่อคุณพ่อคุณแล้วคุณจะเชื่อใครครับ ท่าน ท่านก็บอกว่าดูให้ผมหน่อยครับ ถ้าใช่ผมจะไปเลี่ยมทององค์ ผมจะแบ่งให้อาจารย์ ผมก็บอกผมไม่ได้เป็นอาจงอาจารย์ใครนะครับ ผมก็ดูตามเนื้อหาสาระนะครับ ผมพูดตรงๆครับ ผมคนคนตรงครับ ไม่บิดเบี้ยวครับ เขาบอกว่าคนละองค์ครับ ถ้าดูแท้ ผมก็ดูเขาบอกว่าไม่ต้องดูครับ แท้แล้วไม่ต้องดู เขาบอกให้ผมตัดออกจากซองพลาสติก ผมก็ตัดออกมาครับ พอตัดออกมาเสร็จ ก็เป็นพิมพ์กรรมการครับทั้งสององค์ครับ มีคราบลาคราบไขขาวนะเต็มเลยครับคราบน้ำว่าน ผมก็บอกเนี่ยท่านดูกระดาษตรงใบนี้นะมันเก่าใครใครจะทำได้ไม่มีใครทำได้หรอกครับ เป็นสีน้ำตาลแล้วหลายสิบปี ที่ท่านเอามาเนี่ย มันห้าหกห้าห้าหกสิบปีแล้วหกสิบปี นี่นี่พูดถึงอดีตนะครับ ในประมาณสิบเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ ผมก็บอกว่าใครจะทำได้มันทำไม่ได้หรอกครับ เขาก็หัวเราะยิ้มครับ เขาก็แบ่งปันผมองค์หนึ่ง แล้วเขาก็ไปเลี่ยมทองแล้วไม่ให้ผมชมครับ ผมก็บอกว่าสวยครับ แท้ยืนยัน เขาก็แขวนในคอเขาหรอกปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอกันนะครับ เพราะผมย้ายจากห้างนู่นมามาห้างนี่มันมันหลายที่ครับเพราะหมดสัญญาก็ต้องย้ายครับ เลยจำเป็นไม่ค่อยเจอครับ อยากจะเจอเขาอยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยอยู่สุราษฎร์นะครับ ถ้าท่านได้ฟังดูคลิปนี้บทมาพบเจอกับผมหน่อย มาพบปะกันมาคุยกันมาสังสรรค์กันหน่อยครับ ดูครับสวยไหมครับรอดต้อนะครับองค์นี้ สองสี่เก้าเจ็ดครับยืนยันครับ สวยไหมครับถ้าสวยกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ